เคน ภูภูมิเผยความรักล่าสุดเอสเธอร์ เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้ มีชาวเน็ตจำนวนมากได้ให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวความรักของเคน ภูภูมิ และเอสเธอร์สุปรีย์ลีลา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ถูกจับตามองในเรื่องความสัมพันธ์มาเรื่อยๆ ระหว่างเคน ภูภูมิ และนางเอกหวานใจอย่างเอสเธอร์สุปรีย์ลีลาค่ะ ที่ล่าสุดตอนนี้ถูกโยงเป็นข่าวลือ เป็นคู่รักซุ่มเลิกเงียบในวันวาเลนไทน์นี้ ก็ไร้ภาพคู่ ไร้โมเมนต์สวีทลงในโซเชียล ซึ่งล่าสุดหนุ่มเคนได้เปิดใจผ่านสื่อแล้วล่ะค่ะว่า โดยหนุ่มเคนบอกว่าไปดูใน YouTube ของพี่ซีกับพี่เอมมี่ ผมก็ว่าชัดเจนที่สุดแล้วครับ เพราะว่าผมกับน้องเพิ่งไปอัดรายการมาเมื่อวานนี้เอง มีคนสงสัยว่าไม่ได้ลงรูปคู่ด้วยกัน แต่ก็มีการถ่าย YouTube ด้วยกันบ้าง เราก็เหมือนเดิม เรา plan ทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้แล้ว